สวัสดีครับ อาถ่ายทำบนดาดฟ้านี่ลมแรงหน่อยนะครับผม ทีนี้หัวข้อที่จะพูดก็คือติดโซล่าเซลล์ด้วยตนเองนี่ทำอย่างไรบ้าง เจออุปสรรคอะไรบ้าง อันนี้จริงๆแล้วอันนี้เป็นชั้นดาดฟ้านะครับเป็นบ้านชั้นดาดฟ้า ผมวางแผนไว้ตั้งตั้งแต่ก่อนก่อนสร้างครั้งแรกแต่แล้วว่าจะต้องติดโซล่าเซลล์บนบนดาดฟ้านี้ แต่พอสร้างเสร็จแล้ว ไม่ไหวค่าใช้จ่ายแพงมากโซล่าเซลล์สมัยนั้นน่าจะ เกินห้าแสนบาท เกินห้าแสนบาทสำหรับแค่สิบหกแผ่นนี่นะครับผม เกิน ในสมัย ประมาณยี่สิบปีที่แล้ว แต่ตอนนี้ราคา ต่ำกว่าห้าหมื่นแล้วครับนี่ในราคานี้เราสามารถหาแผ่นโซล่ามือสองมาช่วย อุปกรณ์อะไรเราพอทำได้เราทำเองทั้งหมดยกเว้นแผ่นโซล่าเนี่ยเราต้องซื้อเขาเครื่องอินเวอร์เตอร์เราต้องซื้อเขา นี่การวางแผน ครั้งแรกจริงๆนี่ ผมวางแผนตั้งแต่ยี่สิบปีที่แล้วว่าจะติดแผ่นโซล่าเซลล์บนดาดฟ้านี่นะครับ แต่ว่าหนึ่งเราจะให้มี โรงงานไฟฟ้าเล็กๆของตนเองเป็นของตนเอง แต่มันก็ไม่สำเร็จเพิ่งมาสำเร็จปีที่แล้วนะครับผม มาบวกลบคูณหารราคา ต่ำกว่าห้าหมื่นก็ลงมือเลยนะครับซื้ออินเวอร์เตอร์มา ซื้อแผ่นโซล่าบางทีก็หามือสองอะไรมาช่วย ก็ได้มาสิบหกแผ่นนี้แผ่นละสาม ร้อยสามสิบวัตต์ สามร้อยสามสิบวัตต์นี่รวมกัน รวมกันก็ได้ ห้าพันสองร้อยกว่าวัตต์นะครับอันนี้รวมกันบวกกันไปเลยนะครับสามร้อยสามสิบวัตต์ก็บวกกันสิบหกแผ่นก็ได้ห้าพันสองร้อยกว่าวัตต์ ก็พอเพียงสำหรับการใช้งานในในบ้านนะครับเหลือ พอเพียง ในตอนกลางวันนี่พอเพียง แต่ตอนกลางคืนนี่ตอนนี้ผม ยังไม่ได้ติด ยังไม่ได้ติด แบตเตอรี่ ก็ดูราคาแบตเตอรี่แต่ตอนนี้กำลังลงราคาเยอะอยู่ก็รอๆให้มันลงเยอะๆก่อน <laughs> ราคาแบตเตอรี่ตอนนี้ถูกลง ถูกลงเกือบเท่าตัวแล้ว นะครับเพียงปีเดียวราคาถูกลงเกือบเท่าตัวแล้ว จาก แบตเตอรี่ลิเธียมจาก สองพัน กว่าบาทต่อก้อนเนี่ยนี้เหลืออยู่ น่าจะ ไม่ถึงพันแล้วนะครับตอนนี้ก้อนหนึ่งไม่ถึงพันละ นี้ว่าจะติด แบตเตอรี่เสริมให้ใช้กลางใช้ไฟกลางคืนได้ นี่หลักการติดด้วยตัวเองนี่เราต้องวางแผนตอนนี้หลังคานี่หลังคานี่ถ้าเป็นดาดฟ้า มันก็จะง่ายสะดวกมากเอามาวางเฉยๆแล้วก็ ด้านทางทิศเหนือแล้วก็หาอิฐหาอะไรรองขึ้นทิศหน่อย ถ้าเราไปรองสูงมากบางทีมันต้านลมนะครับอย่างตอนนี้ลมแรงมากนะครับ บนดาดฟ้าลมแรงมากต้านลมบางทีหน้าฝนเนี่ยลมพายุ มาอย่างนี้มันอาจจะ ยกแผ่นโซล่าเราไปได้ อันนี้ผมก็กันไว้หมดแล้วทำกันทำกำแพงกันไว้ นะครับ ตรงนี้ก็ ขึ้นมาดูบางทีตอนเช้าก็ไม่ได้ขึ้นมาดูบางทีอาทิตย์หนึ่งก็ไม่ได้ขึ้นมาดูนกขี้ใส่เต็มเลย นะแล้วก็ความสกปรกก็เยอะหน่อยฝุ่นเยอะหน้าหน้าแล้งนี่ฝุ่นเยอะหน้าแล้งหน้าหนาวนี่ฝุ่นเยอะ นี่หลักการทำความสะอาดที่ดีที่สุดก็คือฉีดน้ำนะครับตอนเช้าๆไม่ใช่ฉีดตอนนี้นะ ตอนนี้ห้ามฉีดนะครับตอนนี้ โรงไฟฟ้าเล็กๆนี่มันกำลังผลิตกระแสไฟอย่างเต็มที่ ถึงขนาด ห้าพัน วัตต์ ห้าพัน วัตต์นี่ก็ มันเป็นแปดแผ่นเข้าไปนี่แปดแผ่นเข้าไปนี่มัน ต่ออนุกรมอย่างละแปดแผ่นมันก็เกือบ สี่ร้อยโวลต์ สี่ร้อยโวลต์ก็แรงมากอย่างไฟบ้านเราเนี่ยมันสองร้อยยี่สิบโวลต์แค่นั้นน่ะมันก็ดูดเรา เสียชีวิตได้อันนี้มัน สี่ร้อยกว่าโวลต์นะครับเนี่ย สี่ร้อยกว่าโวลต์นี่แรงมากไปแตะเบาๆเนี่ยมัน เรียบร้อยเลย นะ บางทีทำให้เราพิการได้เลยนะครับเนี่ย ต้องระมัดระวัง ทีนี้การออกแบบบ้านหลังคานี่ก็คือหนึ่งถ้าเราจะติดจริงๆต้องดาดฟ้านี่สะดวกที่สุด รองลงมาก็คือ เอียง ออกแบบหลังคาให้เอียง ด้านทิศใต้ ด้านทิศใต้ให้ต่ำไว้มันเอียงไปทางด้านทิศใต้ให้ต่ำไว้ นะครับ ทางทิศใต้ให้ต่ำไว้ ถ้าไม่ไม่ออกแบบแบบนั้นเราก็ต้องใช้ช่างช่วยให้ติดโซล่าเซลล์ให้โดยเอียงแผ่นโซล่าไปทาง แบบแบบให้ด้านทิศใต้ต่ำด้านทิศเหนือสูงหน่อยเพื่อรับแสงอาทิตย์นะครับ ข้อที่ควรคำนึงในการติดแผ่นโซล่าแบบนี้นี่ พยายามอย่าให้มีต้นไม้บังนะครับเนี่ยอย่าให้มีต้นไม้อย่าให้มีเงาเงาอะไรมาบังแผ่นโซล่า แผ่นโซล่าเพราะว่าถ้าบังทันทีบางทีแผ่นโซล่าเราจะเกิดไหม้ได้ อันนี้ข้อควรคำนึงอย่างมากเลยนะครับพยายามให้มันโล่งๆไว้ นะถ้ามันบังตลอดเลยนี่บางทีแผ่นตัวนั้นมันจะคล้ายๆมันจะ ไม่สามารถให้กระแสไฟฟ้าผ่านได้ มันจะสะสมความร้อนขึ้นมาที่นี่ก็เกิดแผ่นไหม้แล้วก็อาจจะได้เปลี่ยนใหม่นะครับ ใครที่อยากจะมีโรงงาน สะอาดโรงงานผลิตไฟฟ้าสะอาดสะอาดประจำบ้านก็วางแผนนะครับคนที่สร้างบ้านใหม่หรือสร้าง บ้านไปแล้วก็ติดเพิ่มได้ครับนี่ประหยัด ผมบอกว่าประหยัดเพราะอายุการใช้งานมันเกินยี่สิบห้าปีอยู่แล้วเนี่ย นะครับอย่างมากก็นกมา ปล่อยมูลใส่ ฝุ่นมาเกาะแล้วก็เอาเช้าเช้ามืดๆเราก็มาลดน้ำซะทำความสะอาดเอาน้ำฉีดดีกว่าดีกว่าเราเช็ดนะครับ เราเช็ดบางทีแผ่นมันอาจจะเป็นรอย เป็นรอยเป็นอะไร ขูดขีด เสื่อมสภาพได้ สำหรับวันนี้ก็เท่านี้แหละครับผม